ฮัลโหล มันสิมาวัดบ่นี่ มื้อนี้มันสิมาส่งข้าวสากแม่บ่นี่ มื้อนี้มื้อบุญใหญ่เด้ แม่เห็นแต่ลูกเพิ่นมาเบิดบ้านเบิดเมือง บัดลูกแม่บ่ทันเห็นมาพอคนปานใด แม่สิมานี่ มันสิเพลก่อนเด้นี่ เดี๋ยวแม่ก็สิได้กลับแล้วเด้ มันสิเพลแล้ว เพลแล้วเพิ่นก็ไล่แม่กลับแล้ว บ่ได้มาว่าติ โอ้ย น้อลูกเอ้ย น้อเอ้ย บ่ได้มาส่งให้แม่กิน แม่ก็สิไปขอไผน้อกินลูกเอ้ย บัดนี้น้อ ตื่นสวยแล้วบ่แล้ว ยังก็บ่มาเอาบุญเอาทาน บ่มาส่งแม่อีกเนาะลูกเอ้ย นี่เนาะลูกเอ้ย แม่บ่ได้กินดอก แม่ก็สิกลับบ้านแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ กายเพลแล้ว ปีหน้าแม่สิบ่มาหาอีกดอกเด้อ บัดนี้เด้อ แม่คิดต่อกินนำบ่ได้แบบนี้
ได้แต่เลียใบตอง ของเหลือเปิ้นกิน
น้ำลาย ขอเขากินกะบ่ได้ มารดาไทยนั่งเบิ่งเขา ลูกคำเอ๋ย คันสงสารแม่เจ้า ให้เข้าวัดแน่เด้อคำ ยามวันศีลวันพระ ให้ส่ง